สวัสดีครับ อันนี้นะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นี้ขอให้ชื่อว่าเป็นรุ่นอ้าปากครับ คือหลักการก็จะเหมือนเต็นท์สามเหลี่ยม ทั่วไป ข้อดีคือ มันจะได้พื้นที่เพิ่มมา จากเดิมสามเหลี่ยมจะตัดอยู่แค่นี้ ตัวนี้จะได้กว้างออกมา เหมาะสำหรับคนที่กลัวพื้นที่แคบ ตัวนี้ได้โปร่ง ขึ้นมาเลย เดิม ถ้าลูกค้าลองเลื่อนไปคลิปเก่าๆ เราเคยขายรุ่นนี้เหมือนกัน เพียงแต่รุ่นนั้นมันจะไม่มีกันสาดแบบนี้ สองข้าง ทำให้เมื่อเวลาฝนตก จะไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้เพราะฝนสาด รุ่นนี้เราเลยแก้มาใหม่ ให้มีกันสาดสองฝั่ง เพื่อเวลาฝนตกเราสามารถเปิดหน้าต่างได้ ถ้างั้นมันจะอบมากเลยเวลาฝนตกถ้ามันเปิดหน้าต่างไม่ได้ รุ่นนี้ จะมี ช่องดูดาวมาให้ เดี๋ยว กล้องจะมาถ่ายครับ มีช่องดูดาวมาให้แบบนี้ สามารถเลื่อนดูได้ ปิดได้ ฟูก จะเป็น memory foam ครับ รุ่นนี้หนามาก นอนสบายเลยครับ รุ่นนี้7 เซนแล้ว จะมีไฟ LED ให้2เส้น ซ้ายขวา สามารถปรับเฉดได้เดี๋ยวผมปรับให้ดู ปึ๊บ จะมี3โหมด ขาว ส้ม แล้วก็ผสม ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมรังผึ้ง ข้างล่าง มีแผ่นกันคอนเดนซ์ให้ คือเมื่ออากาศหนาวจัดจะไม่เกิดไอน้ำด้านล่าง รุ่นนี้ก็ เนี่ยมันสามารถนอนได้กว้างขึ้นกว่าเดิม เดิมสามเหลี่ยมมันจะวิ่งตัดจาก เฉียงลงมาอย่างนี้มันจะแคบ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะมันไม่โปร่ง รุ่นนี้คือได้โปร่งสบาย แล้วก็เก็บง่ายกางง่ายยังคง คอนเซ็ปต์เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูให้สาธิตการเก็บอีกทีนึงครับ โอเคตอนนี้เรามาเก็บกันครับ นี้ผมเก็บหน้าต่างรอไว้แล้ว ดึงเหล็กไว้แล้ว เดี๋ยวตัดกล้องเข้ามาด้านในครับ คือด้านในจะมีขาค้ำ ปึ๊บแบบนี้สองข้าง พับเก็บ ปึ๊บ ด้านนี้ข้างนึง พับเก็บ เมื่อกี้ผมดันปิดซิปไปซะแล้ว ปึ๊บ มาค้ำไว้นี่ครับ คือเวลากางก็ทำย้อนกลับ โอเค ต่อมาด้านหน้า มันจะมีเหล็กค้ำแบบนี้ ปึ๊บ โอเค พับลงไปครับ อันนี้ รูดซิปปิด จะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้แล้วเรา ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วเอาสายรัดขึ้นมา ปึ๊บ ดึง แล้วก็ยัดเก็บขอบไปเรื่อยครับ ประเด็นถ้าเรารูดซิปปิดหมดเนี่ยลมจะออกไม่ได้ก็จะปิ้นออกมาอย่างเงี้ย คือถ้าดีเราไม่ควรไปปิดซิปมัน ให้ลมมีที่ออก ต้องระวังตุ่มพวกนี้ครับ โอเคอ่ะ เนี่ยผมต้องระวังหน่อยว่าผมไม่ล็อกฐานข้างล่างเดี๋ยวมันหล่นขมำ โอเค ตัวนี้จะเป็นแบบ2ชั้น มันจะสูงกว่าปกตินิดนึง ปึ๊บ อยู่ที่ 22 เซนครับ รวมคันด้านล่าง อ่ะถ่ายโดยรอบดูครับ